สวัสดีครับท่านผู้ชมและเพื่อนช่าง DIY ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาตามสัญญานะครับ ว่าวันนี้เราจะนำบลูทูธชุดนี้นะครับเป็นบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ Pro นะครับ แต่รุ่นนี้จะเป็นรุ่นเดิมๆอยู่นะครับ เมื่อเราแกะซองมาก็จะเจอแบบนี้นะครับ ไม่มีอะไรนะครับ เป็นบลูทูธที่ต้องต่อกับหัวชาร์จไฟ ยู เอส บี ห้าโวลต์นะครับ แต่วันนี้เราจะนำไปประกอบกับแบตลิเธียมตัวนี้นะครับ แบตลิเธียมลูกนี้ก็จะมีแรงดันอยู่ที่ สามจุดเจ็ด โวลต์ กระแส สองร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์อนะครับ ชื่อรุ่นของเขาคือรุ่น ห้าศูนย์สองศูนย์สามศูนย์ นะครับ อันนี้เป็นแบตที่ผมเคยทดสอบกับตัวต้นแบบมาแล้วว่าทำงานได้ดีนะครับ แล้วก็ประกอบเข้าไปในกล่องก็มีขนาดที่ไม่เกะกะพอดีกับกล่องตัวนี้นะครับ ซึ่งกล่องบลูทูธของเขานั้น ค่อนข้างหนานิดหนึ่งเราสามารถนำแบตลิเธียมไปติดเข้าด้านในได้นะครับ วันนี้เลยจะพาเพื่อนสมาชิกมา DIY กันนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไร ก่อนที่เราจะทำการติดตั้งแบตเตอรี่นะครับ เราต้องทำการทดสอบก่อนนะครับว่าบลูทูธตัวนี้ใช้ได้หรือไม่นะครับ ซึ่งบลูทูธตัวนี้จะมีสวิตช์ปิดเปิดนะครับ ผมขอปิดไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เสียบไฟเข้าที่ตรงนี้ ไฟตัวนี้ก็มาจากหัวชาร์จโทรศัพท์นะครับ ก่อนที่เราจะทำการดัดแปลงแก้ไขใดๆก็ตาม เมื่อซื้อมาจากร้านเราต้องทำการทดสอบนะครับ อย่าลืมนะครับ ทดสอบด้วยวิธีธรรมดาทั่วไปก็คือใช้ไฟจากหัวชาร์จไมโคร ยู เอส บี นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เสียบเข้าไปตรงนี้นะครับ เมื่อเราเสียบสายไมโคร ยู เอส บี นะครับ เราก็จะเห็นไฟสีแดงกระพริบอยู่ตรงนี้นะครับ จากนั้นเราก็ทำการเปิดสวิตช์นะครับ สวิตช์ปิดเปิดของเครื่องอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ จะเขียนว่า on off อยู่ตรงนี้นะครับ เราก็กดเลื่อนมาทางตำแหน่ง on นะครับ เราก็จะเห็นแสงสีฟ้ากระพริบนะครับ ซึ่งเป็นการทำงานของเครื่องนะครับ เป็นการทำงานของเครื่องว่าบลูทูธพร้อมสำหรับการเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือนะครับ ทีนี้ผมก็จะเอาสมาร์ทโฟนมาทดสอบนะครับว่าเชื่อมต่อเป็นยังไงบ้างนะครับ สมาร์ทโฟนของเรานะครับ เราก็ทำการ เปิดบลูทูธนะครับ เปิดบลูทูธกดแช่แล้วก็เปิดนะครับ รอแป๊บหนึ่งก็จะทำการ search เห็น ตอนนี้เราจะเจอบลูทูธสองตัวนะครับ ซึ่งบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ ธรรมดาเนี่ยผมติดตั้งกับเครื่องเสียงแมกเนตนะครับ เรากดเลือกตัวนี้นะครับ แล้วก็จับคู่ครับ แค่นี้เสร็จเรียบร้อยในการจับคู่นะครับ เมื่อเราจับคู่กับโทรศัพท์เสร็จแล้ว ไฟสีฟ้าที่เคยกระพริบก็จะนิ่งนะครับ ทีนี้การทำงานเราก็อยากฟังเพลงก็เอาหูฟังเสียบตรงนี้ อยากไปเชื่อมต่อกับเครื่องเสียงก็ ใช้สาย เอ ยู เอ็กซ์ แบบ ที อาร์ เอส นะครับ ขนาด สามจุดห้า มิลลิเมตร เสียบเข้าไปแล้วก็เชื่อมต่อไปยังเครื่องเสียงใช้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็จบไปในเรื่องของการทดสอบการทำงานของเครื่องว่าเครื่องบลูทูธตัวนี้ทำงานหรือไม่นะครับ ต่อไปเราจะไปดูวิธีการติดตั้งแบตเตอรี่เข้าไปข้างในนะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือ หนึ่งละแบตเตอรี่ลิเธียม สอง กาวครับ กาวตัวนี้เป็นกาวสองหน้านะครับแนะนำให้ใช้ยี่ห้อ สาม เอ็ม นะครับ ซึ่งเป็นยี่ห้อที่ค่อนข้างจะติดแน่นสักหน่อยนะครับ จากนั้นเราก็ทำการปิดเครื่องนะครับ ที่เคยต่อปิดเครื่องนะแล้วก็ถอดออกนะครับ จากนั้นเราก็ทำการ แกะสกรูตรงนี้นะครับ แกะออกมานะฮะ ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สองนะครับ แกะมาก็จะเห็น บอร์ดของเขานะครับ ตัวนี้ สวยงามมากนะครับ ภายในนะครับ ประมาณนี้เราก็ทำการ ถอดเบาๆนะครับ ขนาดเบาได้ ถอดเบาๆเสร็จแล้วก็ออกมานะครับ เราก็จะเห็นตำแหน่งที่จะทำการ ต่อแบตเตอรี่คือตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ จุดต่อตรงนี้เราก็จะเห็นว่าตัวนี้จุดต่อขั้วแบตเตอรี่บวกนะครับ จุดต่อขั้วแบตเตอรี่ลบนะครับ ง่ายๆนะครับ ใครๆก็ทำได้นะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมก็มีแค่นี้นะครับ มีแบตเตอรี่หนึ่งลูก แล้วก็มีกาวสองหน้านะครับ นอกนั้นก็เป็นเครื่องมือนะครับ เครื่องมือก็ได้แก่หัวแรงแล้วก็ตะกั่วบัดกรีนะครับ ตรงนี้ผมจะวัดแรงดันแบตเตอรี่ลูกนี้นะ ว่าได้เท่าไหร่ นะครับ ก็ วิธีวัดก็ง่ายๆครับ วัดให้ถูกขั้วกันแล้วกันนะครับ ผิดขั้วก็ไม่เป็นไรหรอกครับ ตัวนี้วัดได้จริงๆเนี่ยได้ สี่จุดศูนย์สามหนึ่ง โวลต์นะครับ สูงจาก ที่เขาระบุไว้ในสเปค สามจุดเจ็ด โวลต์ แบบนี้ปกติไหม ก็คือปกตินะครับ แสดงว่าแบตเตอรี่ลูกนี้เนี่ยประสิทธิภาพดีนะครับ แล้วก็เกินสเปคมานิดเดียวนะครับ ไม่เป็นปัญหาอะไรนะครับสำหรับแบตลูกนี้นะครับ จะเห็นว่าสายที่เขาทำมาให้เรานั้น มันสั้นนะครับ ค่อนข้างจะสั้นนะสายที่เป็นสายทองแดงสายเปลือยออกมาจากสายที่มีฉนวนนะครับ เราก็ทำการปอกสายนะครับ ปลอกสายออก ให้มันยาวนิดหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ปอกสีดำด้วยนะครับ จากนั้นนะครับสิ่งที่เราไม่ควรลืมก็คือต้องไปทำการบัดกรีตะกั่วเคลือบสายไฟที่เราจะต่อนะครับ ไม่งั้นมันจะไม่ติดนะครับ เราต้องเคลือบตะกั่วด้วย เสร็จเรียบร้อยครับ จากนั้นเราก็แค่นำสายลบนะครับมาสอดเข้าตรงนี้ด้านล่างนะครับ แล้วก็บัดกรีนะครับ ให้สอดทีละเส้นนะครับ ถ้าเอาทีละสองเส้นบางทีตอนที่เราบัดกรีเราอาจจะเผลอไปทำให้สายช็อตกันก็ได้นะครับสายไฟแบตเตอรี่ช็อตกัน จากนั้นเราก็บัดกรีนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็ตัดนะครับตัดสายตัดสายแบตเตอรี่ที่ยาวเกินไปนะครับ ตัดออกนะจากนั้นเราก็ต่อไฟบวกครับไฟบวกก็ทำเช่นกันครับไฟบวกก็เหมือนไฟลบเมื่อกี้แต่เราเข้าที่ขั้วบวกนะครับบวกก็เข้าที่ขั้วบวกสอดเข้าไปด้านล่างนะครับจากนั้นก็ทำการบัดกรีนะครับบัดกรีก็ ระวังนะทีนี้เพราะว่าขั้วแบตใกล้กันเดี๋ยวจะช็อตได้เราต้องระวังนะครับเราก็ทำการบัดกรีนะครับ แค่นี้ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสายที่ยาวเกินไปครับเราตัดออกนะครับ ก็จะได้เป็นประมาณนี้นะครับ พอเห็นชัดเจนไหมครับการต่อวงจรแค่นี้นะครับเสร็จเรียบร้อยทีนี้ลองดูนะครับเมื่อเราต่อแบตเตอรี่แล้วลองดูว่าเปิดติดไหม เห็นไหมครับเวลาเปิดปุ๊บ ไฟสีเขียวก็จะติดสักครู่สีฟ้าก็จะติดตามนะครับเสร็จสรรพครับ เท่านี้พอครับทีนี้ ปิดไว้นะครับจากนั้นไปทำอะไรนะครับจากนั้นให้ทุกท่านไปทำการติดกาวสองหน้านะครับ เราจะไปติดกับเคสนะครับ ซึ่งเราจะไปติดกับเคสในส่วนนี้นะครับนะ กาวสองหน้าก็ใช้ สาม เอ็ม ทั่วๆไปนะครับ สาม เอ็ม ที่เป็นกาวสองหน้าจะใช้แบบบางหรือแบบหนาก็ได้นะครับส่วนผมมีแบบ ค่อนข้างหนานิดหนึ่งนะครับ ถ้าหนาดีไหมผมว่าแบบบางน่าจะดีกว่านะเพราะว่า จะได้กระชับนะครับ เราก็ติดเข้าไปนะครับไม่ได้ทำอะไรยากมากมายนะครับ ตัดเสร็จแล้วนะครับสิ่งที่เราจะต้องเตรียมต่อไปเอ๊ะตำแหน่งไหนที่เราจะใส่นะครับแสดงว่าเราก็ต้องวัดให้ดีนะครับอ่าตำแหน่งนี้ ทีนี้หลักสำคัญในการติดตั้งนะครับแบตเตอรี่ เราจะต้องไม่เอาส่วนของแบตเตอรี่ไปใกล้ส่วนที่เป็นสายอากาศในการรับส่งสัญญาณของบลูทูธชุดนี้นะครับเราต้องพยายามให้ห่างมากที่สุดนะครับผมจะติดประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ เห็นตำแหน่งไหมครับผมจะติดประมาณนี้ครับ จากนั้นท่านผู้ชมก็ติดเลยนะครับฉีกกาวอีกด้านหนึ่งมาติดได้เลย ทีนี้วิธีการติดเมื่อฉีกกาวฉีกออกแล้วเราก็เราก็ไปติดตั้งนะครับเวลาติดตั้งก็พยายามติดให้มันชิดฝั่งนี้มากที่สุดนะครับไม่งั้นจะไปรบกวนการรับส่งสัญญาณนะครับ แค่นี้เสร็จแล้วครับไม่ได้มีอะไรยุ่งยากเลยนะครับ เท่านี้แหละครับเสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วจากนั้นเราก็ประกอบคืนครับ ในการประกอบคืนก็ประมาณนี้นะครับเมื่อเราใส่ชุดนี้นะครับเสร็จเรียบร้อย เราก็ทำการประกอบฝาครับทีนี้ง่ายมากนะครับใครๆก็ทำได้นะครับ เสร็จเรียบร้อยครับประกอบคืนเรียบร้อยนะครับแข็งแรงนะครับพอดีนะครับ ถ้าเราใช้แบตเตอรี่รุ่นนี้จะพอดีกับกล่องเขาพอดีนะครับสังเกตไหมครับว่า เวลาผมประกอบผมจะพยายามเอาให้ห่างจากส่วนที่เป็นสายอากาศ ของบลูทูธนี้ให้มากที่สุดนะครับ ไม่งั้นจะทำให้การรับสัญญาณด้อยลงนะครับอันนี้ต้องท่านผู้ชมอย่านำแบตเตอรี่ไปชิดเกินไปนะครับก็เรียบร้อยทีนี้ลองเปิดสวิตช์ดูนะครับ เปิดสวิตช์ก็ไฟสีเขียวก็ติดตรงนี้ไม่รู้จะมองเห็นไหมครับเห็นไหมครับสีเขียวแล้วก็สีฟ้ากระพริบก็พร้อมสำหรับการเชื่อมต่อนะครับ ถ้าเราชาร์จแบตเตอรี่นะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ เราก็ใส่เข้าไปปุ๊บนี่ ไฟสีแดงจะกระพริบนะครับ อันนี้จากการที่ผมเคยทดสอบนะครับ ถ้าเป็นกระพริบกระพริบแบบนี้ ก็คืออยู่ในช่วงการชาร์จแบตเตอรี่นะครับแต่ถ้าแบตเตอรี่เต็มไฟตัวนี้จะติด นิ่งเป็นสีแดงนะครับไม่มีการกระพริบนะครับก็คือเขาหยุดชาร์จนะครับ ส่วนเราจะเปิดใช้งานก็ได้นะครับขณะที่ชาร์จแบตเตอรี่นะครับ เปิดใช้งานก็ รอสักครู่นะครับ ไฟสีฟ้าก็กระพริบพร้อมสำหรับการเชื่อมต่อนะครับ เราจะไปทดสอบเสียงในขั้นสุดท้ายนะครับปิดไว้ก่อนนะครับ ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนการทดสอบนะครับว่าบลูทูธที่เราติดตั้งแบตเตอรี่เข้าไปนะครับในตัวนะครับเข้าไปในกล่องของเขานะครับ เราจะสามารถใช้งานได้ไหมมีเสียงรบกวนไหมแต่ตามทฤษฎีแล้วนะครับถ้าเราแยกภาคจ่ายไฟออกจากกันนะครับระหว่างบลูทูธกับเครื่องขยายเสียงใช้ไฟคนละแหล่งจ่ายกันจะไม่มีเสียงรบกวนซึ่งกันและกันเงียบสนิทนะครับอันนี้ในทางทฤษฎีนะครับแต่ในทางปฏิบัติลองดูนะครับ ตัวนี้เรียกว่าแจ็คตัวผู้นะครับตามภาษาทางการเรียกว่าปลั๊กนะครับแจ็ค ที อาร์ เอส ขนาด สามจุดห้า มิลลิเมตรนะครับมีซ้ายมีขวานะครับตัวนี้ อันนี้สัญญาณทาง ทางขวาอันนี้ทางซ้ายนะครับ ตรงกลางหรือทางซ้ายทีนี้เราก็จะเสียบเข้าไปนะครับ โดยปกติเขาให้ปิดภาคขยายเสียงก่อนนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเสียงตุ๊บนะครับแต่วันนี้ผมไม่ได้ปิดนะเพราะว่าต้องการให้รู้ว่าเมื่อเราเปิดสวิตช์บลูทูธแล้วจะมีเสียงอะไรเกิดขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นอาจจะมีเสียงตุ๊บบ้างเสียงบลูทูธบ้างนะครับ เปิดนะครับ
Enter to Bluetooth.
เห็นไหมครับได้ยินเสียงไหมอันนี้ก็คือเสียงที่เกิดขึ้นนะครับ จากนั้นผมจะทำการเชื่อมต่อนะครับ เชื่อมต่อผมก็เหมือนเดิมครับ ก็มาเปิดบลูทูธนะครับสักครู่แป๊บเดียวจะมองเห็นเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็จับคู่ รอสักครู่ก็ให้สิทธิ์เข้าถึงก็จับคู่
Bluetooth connected.
นี่อันนี้คือเสียงที่เกิดขึ้นนะครับว่า บอกว่ามีการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนเรียบร้อยทีนี้ผมจะทดสอบเปิดเพลงนะครับ เพลงที่เปิดก็ใช้เพลงจาก YouTube นะครับ ขณะที่เราเชื่อมต่อใหม่ วอลลุ่มของบลูทูธจะได้ครึ่งเดียวนะครับ อันนี้เป็นการเลื่อนเพลงนะครับ เลื่อนเพลงถัดไปนะครับ หยุดเพลงนะครับ เล่นต่อ เพลงถัดไป
Check the mic and make sure it sound right, boy.
อันนี้เพลงที่ผ่านมานะครับ เห็นไหมครับถ้าเรากดแช่นะครับจะเป็นการลดเสียงนะครับตัวนี้ ส่วนฝั่งนี้ถ้าเรากดแช่จะเป็นการเพิ่มเสียง ก็จบไปสำหรับการทดสอบนะครับทดสอบตัวนี้นะครับเมื่อกี้ใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายคู่กันนะครับถ่ายให้เห็นลำโพง Yamaha ที่ใช้ในการทดสอบนะครับก็เสียงถือว่าอยู่ในคุณภาพดีนะครับแล้วก็การทำงานสะดวกสบายนะครับ จากประสบการณ์การใช้งานมาประมาณหนึ่งเดือนนะครับกับบลูทูธที่ทำไว้เป็นต้นแบบนะครับก็คือ การใช้งานได้ประมาณห้าชั่วโมงนะครับต่อเนื่องนะครับห้าชั่วโมงในการฟังเพลงนะครับ ส่วนบลูทูธชุดนี้มีตั้งแต่บลูทูธเปล่าๆแล้วก็ ติดตั้งแบตเตอรี่ให้เรียบร้อย สามารถเลือกได้นะครับว่าเอาแบบบลูทูธเดิมๆจากโรงงานหรือว่าตัวที่มีแบตเตอรี่แบบนี้นะครับอันนี้เรา DIY กันเพื่อ อำนวยความสะดวกกับเพื่อนสมาชิกเฉยๆนะครับเผื่อไม่มีเวลาไปประกอบลงมือทำเองนะครับสุดท้ายก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับกับช่องเพื่อนช่าง DIY แล้วก็ร้านเพื่อนช่าง DIY ใน Lazada นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ